สำบายดีพี่น้อง สุขีมั่นเสมอมันเครือไม้เพิ่นว่าเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่แดงมีฮีเด้อ พ่อแม่อ้ายน้องสู่ผู้สู่คน เสียงจากสังคมยอดนิยม ร๊อคเอ๊าะเย๊าะคือเก่า ตอนนี้ยืนอยู่ไฮ่มันครับ หาถ่ายทิวทัศน์ตอนอากาศเย็นๆ อากาศบ่ฮ้อนปานใด ท้องฟ้าก็มีแต่ครึ้ม คือฝนสิตกอยู่เรื่อยพี่น้อง ยืนถ่ายไปพุ้นล่ะ เห็นต้นตาลบ่พุ้นน่ะ ยืนเทอเลออยู่พุ้นน่ะ รอบๆ ข้าง มีแต่ไฮ่มันสำปะหลังพี่น้อง เอ้า เอ้า พี่น้อง ยืนยังเหงื่อไหลเลยครับ เอ้า บ่มีลม บ่มีแดด บ่มีแดด บ่มีลม ฮ้อนเอ้าอย่างเดียว เสียงจากสังคมยอดนิยม ร๊อคเอ๊าะเย๊าะคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่ข้างหลังผมน่ะ ภาพน้อยๆ น่ะ นั่นล่ะ กกยางใหญ่แล้วนะ ไปข้างหน้าก็คือยางพาราพู้นไกลๆ ต้นยางพาราไกลๆ ใกล้ๆ ผมนี่ก็คือต้นมันสำปะหลังครับ สังคมยอดนิยมคือเก่าพี่น้อง คือเก่า โอ้ย ถ่ายหยังก็บ่ค่อยได้ปานใดเนี่ย มันฮ้อน มันเอ้าครับ เหงื่อไหลไคลย้อย ยืนอยู่ซื่อๆ ก็เหงื่อไหล แต่มันแดดนี่คือถ่ายบ่ได้เลยครับ บ่มีลม บ่มีหยังพัดเลยพี่น้อง สังคมยอดนิยม ร๊อคเอ๊าะเย๊าะ คือเก่า คือเก่าครับ เดี๋ยวพุ้นน่ะ เลื่อนกล้องไปให้พ่อแม่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ คลองน้ำ คลองน้ำล่ะครับ คลองน้ำนั่นน่ะ กกยางใหญ่ กกยางใหญ่ยืนเทอเลอ <laughs> ซื่อเอียดเลียด มายามใดก็เห็นแต่กกยางใหญ่ โอ้ย ข้างคลองน้ำบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากผัก จักผักกระถิน ผักอิหยังต่อหยัง จักผักกระโดนน้ำ จักผักอิหยังต่อหยังมันขึ้นเต็มพุ้นน่ะ มีฮอดผักสะดอก ผักสะเดาพุ้นล่ะครับ เอ้ย พุ้นน่ะ บ่ทนกินดอก สิเก็บไปกินพุ้นน่ะ ยอดผักกะเดา เพิ่นว่า ผักกะเดาขมอะ <laughs> เนี่ย ผักกะเดา บ่มีพิษ บ่มีภัยครับ มีแต่เพลี้ย ผักกะเดาก็ได้ เนี่ย มีแต่เพลี้ย เพลี้ยก็บ่แม่นเพลี้ยหรอกครับ มีแต่ใบมันขาด คือแมลงมันมากัดกินน่ะ <laughs> แมลงมากัดกิน พู้นน่ะ มีแต่ป่ามันล่ะครับ ป่ามันสำปะหลัง โอ้ย เขียวเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย สังคมยอดนิยมคือเก่าเด้อ แนมบ่เห็นภาพเจ้าของดอก ส่องไป ถ่ายไปเว้าไป หน้ากล้องก็มืด อากาศมันมืดแฮง ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง อยู่แดงมีฮี อยู่ดีมีแฮง เดี๋ยวมาพ้อกับสังคมยอดนิยมคลิปต่อๆ ไปครับ มีหยังก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำบายดีครับ สวัสดีครับผม